This is Nighthawk. Come in, Alpha. Alpha, do you read?
やめろや。
หลายๆคนที่ได้ดูคลิป Evil Diary จนเยอะก็คงจะปวดหัวกันมากแล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลอะไรที่มันเพลินๆกันบ้างดีกว่านะครับ กับ Evil Diary ในวันนี้ Tofu
Guess there's no keeping down the Grim Reaper, huh?
久しぶりやで。
Relax, Mr. Reaper. I'm headed toward the front gate of RPD. Pick you up there.
ほな行こか。
สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิป Evil Diary ผมจะทิ้ง playlist ไว้ด้านล่างใต้วิดีโอเลยนะครับ ใครที่อยากจะหาข้อมูลของสัตว์ประหลาดตัวไหนในเกม Resident Evil ภาค 2 ก็สามารถหากันได้เลยนะครับ มีครบทุกตัวแล้ว และนอกจากนี้สำหรับใครที่รอคลิป Evil Diary ฉบับรวมสัตว์ประหลาดใน Resident Evil ภาค 2 รอกันนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะปล่อยในวันที่ 12 กุมภาพันธ์ เพราะว่าจะเป็นการรวบรวมสัตว์ประหลาดทั้งหมด แล้วก็เพิ่มเติมในส่วนที่ผมพูดผิดพลาดไปในครั้งที่แล้วนะครับ บวกกับในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ จะมี DLC ที่มีชื่อว่า Ghost Survivor นะครับ ผมก็เลยคิดว่าน่าจะทำคลิป Evil Diary เรื่อยๆ จนไปถึงวันที่ DLC Ghost Survivor เปิดให้โหลดนะครับ ยังไงก็รอกันนิดนึงนะครับ เจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองแห่งเงามืด ผู้ที่มีความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่หลากหลาย ร่างกายของเขาเนี่ยสร้างมาจากน้ำ ค่าจ้างของเขาเนี่ยไม่แพง และผลลัพธ์ที่ได้มาก็ยังคุ้มค่าด้วย เขาเลยได้รับใช้ทำงานทั่วโลกมาหลายปีแล้วนะครับ ชื่อรหัสเต้าหู้ เสน่ห์ของเขามีเยอะเหลือคณานับ และนี่ก็คือข้อมูลประวัติเบื้องต้นของตัวละครที่มีชื่อว่า Tofu หรือว่าเต้าหู้นะครับ ซึ่งตัวละคร Tofu เนี่ยเดิมทีแล้วเป็นเพียงแค่ตัว polygon สี่เหลี่ยมที่เอาไว้เป็นเหมือน hitbox เอาไว้เช็คว่าจะชนกับกำแพงหรือว่าศัตรูตอนไหนนะครับ และหลังจากนั้น Capcom ก็ได้เอา Tofu มาเป็นหนึ่งในโหมดที่ให้เล่นกันนะครับ ที่ชื่อว่า Tofu Survival ซึ่ง gameplay ก็จะคัดลอกในส่วนของตัว Force Survival ที่มีฮังเป็นตัวเอกมาเลยแบบแทบจะ 100% นะครับ แต่แตกต่างกันที่ตัว Tofu เนี่ยจะมีแค่มีดเท่านั้นนะที่เป็นอาวุธนะครับ แล้วก็ความเจ๋งของมันก็คือเวลา Tofu โดนโจมตีนะ ตัว Tofu เนี่ยจะเป็นสีแดงขึ้นเรื่อยๆนะครับ
何すんねん。
แล้วตอนจบเนี่ย Tofu ก็ถูกกินโดยฮังเองนะครับ โอ้โห ภายหลังเนี่ยตัว Tofu หรือว่าเต้าหู้เนี่ยได้ไปเจอกันใน Resident Evil ภาค Dark Chronicle นะครับ เป็นโหมดที่มีชื่อว่า Secret Mode นั่นเอง แต่รอบนี้เราไม่ได้เล่นเป็น Tofu นะครับ เรายิง Tofu เองนี่แหละ คือมันเป็นซอมบี้พยายามจะมากินเรานะครับ คือเราเคยกินเขารอบนี้เขามากินเราบ้างนะฮะ แล้วก็ไปโผล่เป็น Easter egg นิดหน่อยในเกมที่มีชื่อว่าอันนี้ชื่อยาวนิดนึงนะครับ Super Ultra Dead Rising 3 Arcade Remix Hyper Edition EX Plus Ultra นะครับ โอ้โห ชื่อยาวมาก ในส่วนของตัว Tofu ในภาครีเมคนั้นก็จะใช้อาวุธเหมือนกันเลยนะครับ ก็คือ Tofu เนี่ยจะมีอาวุธแค่มีดเท่านั้น และก็มียาแดงอยู่ 2 อัน ยาเขียว 1 อัน แล้วก็ยาม่วง 1 อันนะครับ ซึ่งหลังจากนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงวิธีการผ่านของ Tofu เท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ ก็เพราะผมก็ตายมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันกว่าจะผ่าน 1 ครั้งนะครับ ซึ่งผมก็ไม่อยากจะกลับไปเล่นอีกครั้งแล้วด้วย ยังไงก็หลังจากนี้ไปจบเนื้อเรื่องในส่วนของตัว Tofu แล้วนะครับ ใครอยากจะดูวิธีการผ่านก็มาดูได้หลังจากนี้เลยนะฮะ แต่ถ้าใครไม่อยากดูก็ไม่เป็นไรครับผม เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับเต้าหู้ตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไร เดี๋ยวรอชมกันได้ในวันพรุ่งนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่สำหรับครั้งหน้า วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สำหรับตัว Tofu นั้นจะมีมีดแค่ 16 เล่มเท่านั้นในการที่เราจะสามารถเคาน์เตอร์ศัตรูได้นะครับ นั่นก็แปลว่าเราเนี่ยสามารถบล็อกศัตรูแค่ 16 ตัวเท่านั้นนะครับ ฉะนั้นเราต้องใช้ให้ดีเลยนะฮะ แต่ประเด็นก็คือซอมบี้ไม่ได้มีแค่ 16 ตัวนะครับ ฉะนั้นบางตัวเนี่ยหรือว่าบางจังหวะเราก็ต้องข้ามไป วันนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกว่าตรงไหนควรข้ามตรงไหนไม่ควรข้ามนะครับ
Pick you up there.
เริ่มมาที่ตรงแรกนะครับผม ตรงที่มีซอมบี้โผล่มา 3 ตัว อันนี้ให้เราหลบเลยนะครับ หลบทางด้านซ้ายของตัวศัตรูนะครับ คือมันจะหมุนนะครับผม แล้วก็มันจะไม่โดนเราเองนะ สำหรับตัวนี้คือให้เอามีดแทงเลยนะครับ อย่าทำเหมือนผมนะ อันนี้คือผมพยายามรีบขึ้น เพื่อที่จะไม่ต้องใช้มีดเท่าที่ควรนะครับ แต่ว่าเสียเลือดแทนอันนี้ไม่คุ้มนะครับ แล้วก็วิธีคราฟเลือดเนี่ยแนะนำให้ทำเป็น stat เดียวเลยก็คือยาแดงผสมยาม่วงผสมยาเขียวให้กลายเป็น stat เดียวแล้วก็ทิ้งยาแดงไว้นะครับ เพราะว่าในกรณีที่จำเป็นจริงๆเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้ยาเขียวผสมกับยาแดงนะ เพราะว่ามันจะไม่ได้ระบบป้องกันมาด้วยนั่นเองนะฮะ พอขึ้นบันไดจะเจอกับหมา 3 ตัวนะครับ อันนี้ให้ผ่านไปได้เลยนะ โดยการผ่านก็คือเราต้องหักหลบนะครับผมจากซ้ายไปขวา หรือว่าจากขวาไปซ้ายก็ได้นะครับ แต่ถ้าโดนก็อาจจะเจ็บแค่นิดหน่อยนะฮะ ลงมาเจอตรงนี้ให้ข้ามไปเลยครับ แล้วก็เข้าประตูด้านซ้ายนะ อันนี้จะเจอซอมบี้2ตัวด้วยกันครับ ให้เอามีดแทงทั้ง2ตัวเลยนะ เพื่อกันการโดนโจมตี แล้วก็เป็นการป้องกันไม่ให้หมาเนี่ยโจมตีด้วยนะครับผม แต่ถ้าหลบซอมบี้ตัวที่2ได้ก็หลบได้เลยนะครับ เวลาเจอซอมบี้สุนัขเนี่ยก็พยายามหลบซ้ายหลบขวาเรื่อยๆแล้วกัน เพราะว่ามันจะพยายามพุ่งกัดนะครับ แล้วเราก็จะหลบได้นั่นเอง พอเราเดินลงมาก็จะเจอกับซอมบี้1ตัวที่คลานอยู่แล้วก็อีก1ตัวที่กำลังขึ้นมาให้เราผ่านเลยนะครับ แล้วก็มาเจอกับกลุ่มซอมบี้อีกกลุ่มนึง ให้เราหลบด้านซ้ายแล้วก็หลบทางด้านขวาต่อนะครับ ก็คือหลบด้านซ้ายของซอมบี้ผู้หญิง แล้วก็อ้อมซอมบี้อ้วนนะครับผม แล้วก็ผ่านไปได้เลยนะ จะมีโอกาสที่จะมีซอมบี้ตัวหนึ่งจับเราได้นะครับ ก็เอามีดแทงแล้วก็ผ่านไปได้เลย สำหรับ Tofu Survival เนี่ยการที่เรามีเลือดเยอะเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะครับเราเนี่ยจะสามารถ heal ได้แค่1ครั้งนะครับโดยการที่เราจะต้อง run ทั้งหมดไปถึงด้านบนของ RPD เลยนะซึ่งนั่นยากมากนะครับถ้าถึงจุดที่ผมยืนอยู่แล้วเลือดแดงเนี่ย reset ได้เลยครับเริ่มใหม่ได้เลย พอมาถึงตรงท่อระบายน้ำเราจะเจอกับ G Adult 2 ตัวให้เราหลบไปทางด้านขวานะครับแล้วก็มันจะมี G Adult ตัวหนึ่งจับเรานะครับให้เรากด ใช้มีดนะแล้วก็ผ่านมาได้เลยครับ พอขึ้นจากท่อตรงนี้ได้ก็จะมีซอมบี้สวาท2ตัวนะครับอันนี้ให้ผ่านไปได้เลยนะคือตัวแรกเนี่ยมันลุกขึ้นมาไม่ทันอีกตัวหนึ่งมันชอบหันหลังอยู่ครับเราก็อ้อมไปได้เลยครับ แต่ว่าอย่าโดนเหมือนผมนะอันนี้คือเสียมีดฟรีเลยนะครับอันนี้ไม่คุ้มมากๆแล้วก็ให้เลี้ยวขวาเข้าประตูที่มีลิฟต์ไปนะครับแล้วก็ขึ้นลิฟต์ไปได้เลย ถึงตรงนี้ก็แอบ spoil นิดนึงเลยละกันครับคือนอกจากตัวละคร Tofu แล้วเนี่ยยังมีตัวละครที่จะสามารถ run ได้เหมือนกับ Tofu ได้นะครับแล้วก็ดีกว่าด้วยยังไงก็รอติดตามกันได้เลยละกันนะครับ โอเคฮะตอนนี้เราขึ้นมาบนบันไดแล้วนะครับคือตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่ยากนิดนึงเพราะว่าจะมีซอมบี้ค่อนข้างเยอะครับผมอาจจะมีการหลบได้หรือหลบไม่ได้บ้างก็ยอมเสียมีดสักประมาณ 1-2 เล่มก็น่าจะเพียงพอครับผม ทีนี้พอเราขึ้นบันไดไปได้ให้เราเข้าไปทางที่เราเจอกับ G ในร่างแรกนะครับแล้วเราก็จะเจอกับตัว Licker 1ตัวนะครับอันนี้ให้เราหลบไปทางขวานะเอาจริงๆแล้วก็เอามีดฟันมันนะครับแต่ว่าผมเนี่ยเลือกที่จะเดินตรงแล้วก็อันนี้ก็ไม่คุ้มเหมือนกันครับเพราะว่าเราเสียเลือดตั้งแต่ตรงนี้ซึ่งความจริงแล้วยังไม่ถึงครึ่งทางเลยนะครับยังเหลืออีกไกลพอสมควรเลยตรงนี้จะเจอซอมบี้3ตัวขวางทางเราอยู่นะครับก็ผ่านไปได้เลยนะเพราะว่ามันตื่นไม่ทันครับผมคือมันลุกมาไม่ทันนั่นแหละ แล้วก็หลังจากคลิปนี้ไปเนี่ยสลับตัว Tofu ตัวต่อไปนะครับหรือว่าก็คือเต้าหู้ตัวต่อไปเรื่อยๆเนี่ยผมจะพยายามกระชับคลิปให้มันสั้นกว่าเดิมนะครับก็คือผมจะเอาจุดที่เจอกับศัตรูที่มันจำเป็นจริงๆนะว่ามันผ่านไปไม่ได้แน่ๆต้องทำยังไงบางอย่างนะครับก็จะเอามาเฉพาะจุดนั้นแล้วก็เอามาพูดถึงอีกทีนึงเพราะว่า Tofu เนี่ยมันก็เป็นเหมือนเบสเพราะเอาจริงๆมันก็ยากสุดนะครับตรงนี้ก็คืออ้อมลัดผ่านไปเลยนะฮะเพราะว่ามันโจมตีเราไม่ทันสักตัวนะครับความจริงน้องหมาเนี่ยอาจจะมาโจมตีเราได้นะครับสิ่งที่แก้ ทางแก้ก็คือเราก็เดินซ้ายขวาไปมานะครับพอมาถึงตรงนี้เนี่ยเราก็เอามีดแทงคนแรกนะครับแล้วก็ไปแทงคนเกือบสุดท้ายนะอย่างที่ผมทำเลยนะครับ ทีนี้เราก็จะผ่านตรงนี้ไปได้นะครับ พอมาถึงในห้องนี้จะเจอกับ Licker ที่อยู่ด้านบนครับให้เอาตัวเองเนี่ยพุ่งเข้าหาเลยนะครับแล้วมันจะจับเราแล้วเราค่อยเอามีดแทงคอมันแล้วเราก็จะหนีไปได้นะครับ ตรงนี้จะเจอกับ Tyrant นะครับ เอาจริงๆ คืออย่าทำเหมือนผมนะ คือแบบต่อยแบบรับ damage เต็มๆ อันนี้ไม่ดีเลยนะครับ เพราะว่าเจ็บฟรีนะ ความจริงคือเราควรจะถอยหลังมานิดนึงครับผม แล้วก็รอให้มันต่อยเราค่อยหลบไปอีกทางหนึ่งนะ พอมาถึงในห้องนี้เนี่ยก็จะมีโอกาสที่เราเนี่ยจะโดนจับ 1-2 ครั้งนะครับ เราก็ใช้มีดเลยนะ
What the hell, hunk? You're late for extraction.
พอมาถึงตรงนี้ให้เราอ้อมไปก่อนนะครับ แล้วก็มันจะเจอกับซอมบี้ตัวหนึ่งซึ่งมันอาจจะโจมตีเราไม่ทันนะ อันนี้ก็ผ่านไปได้เลยครับ แต่ว่าถ้าโจมตีทันก็เจ็บไปนะ พอเข้ามาอีกห้องนึงก็จะเจอกับซอมบี้ทางด้านขวานะครับ ให้เราเอามีดแทงเลยนะ ถ้าเป็นไปได้นะครับ แล้วก็ผ่านไปอีกห้องนึง จะเจอกับ Licker ครับผม อันนี้แนะนำเลยครับ ให้เราเดินเอานะ คือห้ามวิ่งนะ เพราะว่า Licker เนี่ยมันจะจับเสียงวิ่งเราได้นะครับ มันก็จะวิ่งมาเฉือนเราเลยนะ ซึ่งก็จะเป็นการเจ็บฟรีเหมือนกันนะครับวิ่งตรงมาชั้น 2 จะเจอกับ Tyrant นะครับ อันนี้ให้เราโดนจับนะฮะ ให้เราบังคับโดนจับเลย 1 คน เพื่อให้เราเนี่ยหลบจากตัว Tyrant ได้นั่นเองนะครับ คือมันจะเป็นเหมือนการโดน CC ครับ หรือว่า Crowd Control คือมันจะมีเวลาช่วงหนึ่งที่ศัตรูสักตัวเนี่ยจะไม่สามารถโจมตีเราได้นะครับ ออกมาจากห้องจะเจอห้องที่เป็น BSAA นะครับ อันนี้จะเจอไอวี่2ตัวให้เราโดนจับสักตัวหนึ่งไอวี่ตัวหลังเนี่ยมันก็จะไม่ทำร้ายเราละ เราก็เดินผ่านไปได้เลยนะครับ พอมาถึงประตูห้องสมุดให้เราหลบขวานะครับ แล้วก็แทรกซอมบี้ที่บุกเข้ามาเนี่ยอ้อมไปเลยนะครับ แล้วก็ระวังอย่าเป็นเหมือนผมนะครับ อันนี้คือผมโดนซอมบี้ตัวหนึ่งขวางทางไว้อยู่นะ มันก็จะโดนกัดฟรีเหมือนกันนะครับ ความจริงมันจะมีวิธีอยู่แหละ คือให้เราอยู่ประตูด้านขวาเลย แล้วเราก็แทรกออกไปเลยนะครับ อันนี้มันจะง่ายกว่า พอมาถึงตรงนี้ให้เราเดินผ่านไปเลยนะฮะ ไม่ต้องสนซอมบี้นะครับพอเราผ่านมาทางนี้มันจะมีซอมบี้บุกเข้ามาครับผม อันนี้ให้เราโดนบังคับตัว1ถึง2ตัวนะ เพราะว่าเราจะไม่สามารถผ่านไปได้เลยนะครับ แล้วก็พอเดินตรงไปเรื่อยๆ จะเจอกับ Licker นะ อันนี้จะทำเหมือนผมอีกแล้วนะครับ ก็คือให้เราเดินเอานะ เดินจนไปถึงบันไดนะครับ มันจะได้ไม่เจ็บนะครับ ส่วนอันนี้คือมันจะยากนิดนึงนะ ให้เราฟันขาเอานะครับ คือฟันขาเรื่อยๆ หรือไม่ก็รอให้มันลงมาจากบันไดนะครับ แล้วก็ให้มันจับเรานะครับ เราจะสามารถใช้มีดได้นั่นเองนะฮะ ออกจากห้องนี้จะเจอ G Adult ครับผมให้อ้อม G Adult ลงไปเลยนะครับ คือมันจะโจมตีเราไม่ทันนะครับ แล้วก็ลงมาเนี่ย จะเจอกับ Licker อันนี้ห้ามวิ่งเด็ดขาดเลยนะครับ วิ่งนี่เสี่ยงตายสุดๆเลยนะ อันนี้ผมรอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์มากๆ วิธีก็คือเดินไปจนใกล้ถึงประตูแล้วค่อยวิ่งเอานะครับ อันนี้จะปลอดภัยกว่า
God damn it.
ตรงนี้จะเป็นจุดสุดท้ายที่บอกได้เลยว่ายากที่สุดแล้วนะครับ อันนี้คือยอมเจ็บตัวนิดหน่อยเลยนะ คือบังคับยอมเจ็บตัวเลยนะ เพราะว่าอาจจะมีบางครั้งที่เราหลบไม่ได้นะครับ พอตรงนี้ผ่านไปให้เราอ้อมขวาครับผม แล้วก็โดนจับสัก 1-2 ตัวนะครับ เพราะว่าเราจะได้ใช้ระบบ CC เนี่ยให้เป็นประโยชน์นะฮะ คือเราจะสามารถผ่านไปได้บ้างนะครับ แล้วก็หลังจากนี้ก็ถ้ามีมีดก็โชคดีไป ถ้าไม่มีมีดก็เจ็บตัวเอาละกันนะครับผม จนไปถึงสุดปลายทางนู่นน่ะ ทีนี้เราก็จะผ่านไปได้นั่นเองนะครับผม แล้วก็น่าจะหมดแล้วสำหรับการผ่านของตัว Tofu นะ อันนี้ค่อนข้างยากครับผม ยังไงก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe จะได้สร้างสรรค์ผลงานดีๆออกมาเรื่อยๆนะครับ ไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้า จะเป็นเต้าหู้ตัวอะไรต้องมาดูกันนะครับ ไปละฮะ บ๊ายบายครับผม
うわ。あーしんど。
I wanted to meet the Grim Reaper.